สวัสดีนะคะ วันนี้ไลน์มาเป็นงูเหลือมเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของ เราชนะนะจ๊ะ อาจจะมีเสียงเยออน เสียงพี่กันตีนะคะ ดังนิดนึงนะคะ เราจะให้ดูว่าวันนี้เราได้ข้าวสารมา 8 กิโล ถามว่าทำไมถึงได้ 8 กิโล เขาหมดแค่นี้จ้ะเขามีแค่นี้ เขาบอกว่ามันหมด เดี๋ยววันศุกร์หน้ามาเอาใหม่ เขาจะให้ทุกวันศุกร์นะจ๊ะ ก็คือ3 วัน 5ก็จะเป็น 5 อาทิตย์เนาะ อาทิตย์ละครั้ง ครั้งละ700นะจ๊ะ ครั้งละ700บาทต่ออาทิตย์ ก็จะเป็นเวลา 2 เดือนเนาะ ได้อะไรบ้าง ได้ข้าวสารแล้วนะคะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิอย่างดี ซึ่งเมื่อตอนต้นเดือนนะคะ วันที่1เราก็ ไป เอา มาจากบัตรสวัสดิการแล้วนะคะ ตอนบัตรสวัสดิการเราก็จะได้น้ำมันได้ไข่ได้ ของเยอะแยะเลยนะคะ เป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะอันนี้เราก็จะพอเรามีอันนี้เราได้อันนี้มาปุ๊บเราก็ได้ข้าวสารอีกนะจ๊ะ อันแรกนั้น บัตรสวัสดิการนั้น เราได้ข้าวสารมาให้น้องหมาน้องแมวแล้ว วันนี้เราได้ข้าวสารมาให้คนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้าเราจะไปเอาข้าวสักถังนึงนะคะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะคะ มาดูนะคะ ก็จะเป็น น้ำส้มจ้ะ น้ำส้ม น้ำส้มนะจ๊ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรส แล้วก็ อันนี้อะไร นมก็มานะจ๊ะ เพื่อสุขภาพจ้า ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆของรัฐบาลนะจ๊ะ เราชนะจ้า ทุกคนใครมีบ้างเราชนะนะคะ สิ่งสำคัญเราต้องมีของมันต้องมีนะจ๊ะ นั่นก็คือปลากระป๋องนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น ต้มยำ ผัดกะเพราหรือว่ายำปลากระป๋องก็เลิศนะคะ อร่อยนะจ๊ะ ของมันต้องมีนะคะ และของมันต้องมีก็คือ กาแฟนะจ๊ะ กาแฟนะคะ คนรวยกินมก คนหน้ากินของแพง กินกาแฟสด เราคนจนค่ะ 3 in 1 นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆจ้า เราชนะนะคะ เราจะชนะไปด้วยกัน มันช่วยได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับ 700 อาทิตย์หน้าก็จะเป็นข้าวสาร1ถัง แล้วก็ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะจ๊ะ เราก็จะเขียนรายละเอียดรายการไว้เลยว่าเราจะเอาอะไร ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นมเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ อย่านอกประเด็นนะจ๊ะ แต่ร้านเนี้ยเขาจะไม่มีอย่างอื่นนะคะ ของ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ไม่มีจ้ะ จะมีนี่นะคะ ของเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม รีวิวเราชนะนะคะ เราก็จะได้รีวิวไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็จะได้อยู่ประมาณ2เดือนเนาะ สำหรับใครที่บอกว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสด แจกอย่างนี้มาดีแล้วค่ะ ดีแล้ว เราไป รูดเอา เราไปเอาของมากินนะคะ ยังไงเราก็ต้องซื้อใช้อยู่แล้ว ถ้าบอกว่าเราก็ต้องการเงินไปซื้อของอย่างอื่นบ้าง ชีวิตคนเราก็ต้องทำงานด้วยใช่ไหมคะ ไม่มีใครไม่ทำงานหรอกค่ะ มีแต่คนที่ตายไปแล้วที่ไม่ทำงานนะคะ คนที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องสู้และดิ้นรนต่อไปและทำงานนะจ๊ะ ทุกคนต้องทำงาน ถามว่ายายหน่อยทำงานไหม เกษียณแล้วทำงานไหม ทำจะทำ เงินเดือนมีเงินเดือนแต่ไม่เยอะ เพราะเราก็เงินเดือนเราก็เอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อหมูซื้อไก่ที่เป็นของสดใช่ไหมคะ รัฐให้มาให้อะไรมาให้ข้าวสาร ให้ของที่ไปซื้อได้ตามร้านค้าใช่ไหมคะ คนเรา อย่าไปเรียกร้องเอาทุกสิ่งอย่าง อยากได้เงินสดทำงานจ้ะ อยากจะได้ของอย่างนี้ไปรูดบัตรเอานะจ๊ะ สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการมันเข้าอัตโนมัติจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ